หนึ่ง สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะ เด็กๆมาพบกับคุณครูนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เราจะไปเรียนรู้จำนวนตัวเลขหนึ่งถึงเลขห้ากันนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เด็กๆคะเราไปร้องเพลงกันก่อนค่ะ คุณแม่คะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
น่าจะพร้อมแล้วนะคะ คุณติ๊กขาเสียงดังกันมากๆเลยค่ะ
ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปร้องเพลงกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาร้องเพลง Ten Little Teddy Bear นะคะ One two three One little two little three little teddy bear four little five little six little teddy bear seven little eight little nine little teddy bear ten little teddy bear.
ว้าว เด็กๆ เพลงสนุกมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆหน่อยค่ะ หลังจากที่เด็กๆร้องเพลงแล้ว ไปทำกิจกรรมกับคุณครูกันต่อเลยค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆค่ะมาพบกับคุณติ๊กนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ตัวเลขกันนะคะ ทบทวนตัวเลขกันใช่ไหมคะ เรามาเล่นเกมกันก่อนดีกว่าค่ะ เกมจับคู่ตัวเลขกับรูปภาพนะคะ เด็กๆไปเล่นเกมกับคุณติ๊กเลยค่ะ
ต่อไปค่ะ เราจะมาเล่นเกมจับคู่ตัวเลขกับรูปภาพกันนะคะ เด็กๆดูตัวเลขค่ะ เลขหนึ่งค่ะ เลขหนึ่งคู่กับภาพอะไรคะ กระต่าย เก่งมากค่ะ ต่อไปเลขสอง เลขสองคู่กับรูปภาพ นก เก่งมากค่ะ นกมีสองตัว เลขสามคู่กับเจ้าหมีค่ะ นับเจ้าหมีค่ะ หนึ่ง สอง สาม เก่งมากค่ะ เลขสี่คู่กับเจ้าห่านค่ะ ห่านกำลังเดินอยู่เลยนับห่านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก่งมากค่ะ ต่อไปเลขสุดท้ายนะคะ เลขห้า คู่กับอะไรคะ คู่กับเป็ดใช่ไหมคะ มีพ่อเป็ด มีแม่เป็ด และแล้วก็ลูกเป็ด นับเป็ดหน่อยสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โยงเส้นเลขห้าไปหาเป็ดเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆคะเราเล่นเกมกันเสร็จแล้วต่อไปนะคะเราจะมาทบทวนตัวเลขกันค่ะตัวเลขตัวที่หนึ่งค่ะเลขอะไรคะเลขหนึ่งเลขหนึ่งเท่ากับจำนวนหนึ่งใช่แล้วค่ะเก่งมากค่ะต่อไปค่ะเลขตัวที่สองคือเลขอะไรคะเลขสองเลขสองเท่ากับจำนวนเท่าไหร่คะสองเก่งมากเลยค่ะเลขต่อไปค่ะเลขอะไรคะเลขสามสามมีค่าเท่ากับจำนวนสามเก่งมากค่ะเด็กๆค่ะเลขต่อไปค่ะเลขอะไรคะเลขสามแล้วเลขอะไรนะเลขสี่ค่ะเลขสี่ค่ะเลขสี่มีค่าเท่ากับจำนวนเท่าไหร่คะสี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่เก่งมากค่ะเลขตัวสุดท้ายค่ะที่คุณติ๊กจะทบทวนให้เด็กๆคือเลขอะไรคะเลขห้าเลขห้ามีค่าเท่ากับจำนวนห้านับพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเก่งมากค่ะเด็กๆเรามาทบทวนตัวเลขกันเสร็จแล้วเราทบทวนตัวเลขกันเสร็จแล้วค่ะต่อไปนะคะเราจะทำแบบฝึกหัดค่ะเด็กๆเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะแล้วก็อย่าลืมเตรียมกล่องดินสอและก็สีด้วยค่ะเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยค่ะต่อไปค่ะเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้ายี่สิบสามค่ะหน้าตาแบบฝึกหัดเด็กๆจะเป็นแบบนี้นะคะเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันก่อนค่ะจงโยงเส้นจับคู่ตัวเลขกับภาพที่มีจำนวนเท่ากันโยงเส้นจับคู่ตัวเลขกับรูปภาพนะคะเหมือนในเกมที่ครูติ๊กให้เด็กๆเล่นเมื่อกี้เลยเลขตัวที่หนึ่งค่ะเลขอะไรคะกลมๆเด็กๆรู้จักไหมเลขศูนย์เลขศูนย์ไม่มีค่าไม่มีอะไรเลยดูรูปภาพฝั่งนี้ค่ะอันไหนไม่มีภาพคะช่องตรงกลางเด็กๆโยงเส้นเลยค่ะที่ดาวนะคะโยงเส้นมาหาดาวตรงกลางเลยค่ะเก่งมากค่ะต่อไปเลขต่อไปค่ะเลขหนึ่ง เลขหนึ่งดูสิคะฝั่งนี้ ไหนมีจำนวนหนึ่งคะหนังสือหนึ่งเล่มอยู่ตรงไหนคะเจอหรือยัง เจอแล้วค่ะอยู่ข้างบนโยงเส้นเลยค่ะ ต่อไปค่ะเลขสุดท้ายเลขอะไรคะ เลขสอง เลขสองหนังสือสองเล่มอยู่ตรงไหนคะตรงนี้ใช่ไหมคะหนึ่งสองโยงเส้นเลยค่ะ เก่งมากค่ะต่อไปนะคะเราจะมาระบายสีกันค่ะระบายสีเลขตัวเลขนะคะแล้วก็ระบายสีรูปภาพค่ะ ระบายสีกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆค่ะดูสิคะ เห็นไหมคะ คุณครูระบายสีเสร็จแล้ว ตัวเลขแล้วก็รูปภาพใช่ไหมคะหนังสือ เด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมนะคะถ่ายรูปนะคะมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ
ว้าวเด็กๆคะเป็นยังไงบ้างคะทำกิจกรรมกับคุณครูวันนี้สนุกไหมคะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากแล้วก็มีการทบทวนตัวเลข หนึ่งถึงห้า ด้วย เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ ว่าเอ๊ะคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆมาฝากเด็กๆอีก วันนี้คุณครูทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ